สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการปรับกลยุทธ์นะคะวันนี้อยู่กับดิฉันโสภาฉันทารุไมยค่ะภาพรวมการลงทุนในวันทำการสุดท้ายของสัปดาห์ ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นบ้านเรายังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แข็งแกร่งนะคะเช่นเดียวกับตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในภูมิภาคค่ะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าในช่วงบ่ายเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าภาพรวมนั้นจะมีแรงซื้อเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันค่ะ 17 มิถุนายนนี้จะมีการเลือกตั้งในกรีซซึ่งประเด็นนี้ทั่วโลกเขาจับตารอดูอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องยอมรับว่าเป็นปัจจัยที่มีน้ำหนักในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเยอะทีเดียวค่ะอีกสักครู่หนึ่งเราจะพูดคุยกันนะคะกับนักวิเคราะห์ทั้งในส่วนของปัจจัยทางด้านเทคนิคแล้วก็พื้นฐานแต่อีกหนึ่งสินทรัพย์ที่เราจะไปพูดคุยกันค่ะนั่นก็คือราคาทองคำ 1,600 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นั้นเป็นแนวรับที่รับแข็งแกร่งจริงๆนะคะแต่ว่าวันนี้เคลื่อนไหวในกรอบแคบมากๆเลยจริงๆทิศทางในภาคบ่ายต้องลดความเสี่ยงออกมาก่อนหรือเปล่าไปพูดคุยกันในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนาทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณโสภาสวัสดีค่ะ
ภาคบ่ายนี้เอาไงดีคะวันนี้เคลื่อนไหวกรอบแคบมากๆเลยลดความเสี่ยงออกไปก่อนดีไหมคะ
ค่ะ แนะนำให้ลดความเสี่ยงปิดสถานะไปก่อนนะคะเพราะว่าในวันนี้เองเนี่ยเรามองว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำน่าจะไม่มากนักเพราะว่า ทุกคนเนี่ยยังรอในเรื่องของผลการประชุม นะคะไม่ใช่ผลการประชุมผลการเลือกตั้งของทางกรีซเองนะคะที่จะเห็นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ซึ่ง ก็จะต้องมาลองลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะส่งผลกระทบกับในเรื่องของค่าเงินยูโรมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ตัวราคาทองเองก็น่าจะตามในค่าเงินยูโรส่วนนั้นค่ะ
ค่ะ ปิดสถานะนี่หมายถึงว่าไม่เปิดเพิ่มแล้วก็รวมไปถึงที่มีอยู่ให้ปิดสถานะทั้งหมดเหรอคะ
แนะนำใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะหรือว่าอาจจะทยอยบางส่วนได้เพราะว่า คือโดยรวมเนี่ยเรามองว่ากรอบในวันนี้น่าจะขยับไม่มากนักนะคะโดยที่ด้านบนเนี่ยจะอยู่ที่ 1,630 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ถ้ามีการย่อลงมาเนี่ยภายใน วันนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าระดับประมาณ 1,610 เหรียญจนถึง 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะซึ่งก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆโอกาสที่จะทำกำไรค่อนข้างที่จะยาก
ใช่ค่ะแต่ว่าแนะนำว่าสำหรับนักลงทุนเองที่มีการซื้อขึ้นมาจากก่อนหน้านี้นะคะถ้าขึ้นไปที่ระดับประมาณ 1,630 แนะนำขายทำกำไรออกมาก่อนหรือว่าปิดสถานะบางส่วนแล้วก็ รอสถานการณ์วันจันทร์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอย่างคือโดยรวมเนี่ยเราต้องดูว่ากรีซเองสุดท้ายแล้วนะคะฝั่งไหนจะได้รับการเลือกตั้งขึ้นมาซึ่งอย่างล่าสุดเองเนี่ยนะคะวันนี้เองก็มีการประกาศตัวเลขการว่างงานของกรีซซึ่งถือว่าค่อนข้างเป็นตัวเลขที่ไม่ดีพอสมควรนะคะเลยทำให้เริ่มมีโพลออกมาว่าพรรคฝ่ายซ้ายเองอาจจะได้รับการเลือกตั้งนะคะซึ่งนโยบายเองเขาก็ต้องการที่จะแยกออกมาจากกลุ่มยูโรด้วยนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องติดตามเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆเนี่ยก็น่าจะส่งผลกับค่าเงินยูโรได้น่าจะได้เห็นการร่วงลงต่ออย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าอดีตรัฐมนตรีของกรีซเองบอกว่าไม่ว่าฝั่งไหนก็ตามสุดท้ายแล้วก็น่าจะยังต้องอยู่ในยูโรแต่ก็ต้องคอยดูกระแสของการเลือกตั้งออกมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ YLG ให้น้ำหนักเรื่องนี้มากจนอยากให้มีการปิดสถานะก่อนทั้งที่ตอนนี้เองอีกหนึ่งปัจจัยบวกเราก็ลุ้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าบอกว่าการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าก็ลุ้นที่จะมีมาตรการออกมาต่อเนื่องจาก Operation Twist เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ว่านั้นก็จะเป็น
หลังจากนั้น
อีก ใช่เป็นวันหลังจากนั้นแต่คือเราอาจจะได้เห็นการเหวี่ยงตัวก่อนในช่วงวันจันทร์นะคะหลังจากที่ตลาดเปิดมาดังนั้นก็แนะนำว่าสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยเราก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ปิดทำกำไรออกมาก่อนแล้วก็รอดูโดยที่อาทิตย์หน้าเนี่ยเรามองว่าการย่อตัวเป็นไปได้ที่จะเห็นแต่ว่ายังไงก็ตามน่าจะลงไม่เยอะนะคะคุณโสภาเรามองว่าจุดต่ำสุดในสัปดาห์หน้าน่าจะอยู่เห็นประมาณ
ค่ะ
1,580 เหรียญไม่น่าจะเกินนี้ค่ะ
แค่ 1,580
ค่ะ
ที่เป็นจุดรับสำหรับสัปดาห์หน้าที่น่าจะต่ำสุดแล้วถ้าได้เห็นระดับนี้ทยอยเปิด
ค่ะ
position นะคะ
ก็แนะนำให้ทยอยเปิดค่ะเพราะว่าเรามองว่าในกรอบสัปดาห์หน้าเนี่ยก็น่าจะอยู่ระหว่างประมาณ 1,580 จนถึง 1,608 1,640 แต่ถ้า
ค่ะ
มีการผิดยังไงคือทางนี้ทางนั้นถ้าหลุดแนวรับแนวต้านใน2จุดนี้แนะนำให้คัดลอสทันทีค่ะ
ค่ะได้ค่ะก็ติดตามด้วยในช่วงวันอาทิตย์นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบมากๆเลยนะคะราคาทองคำในตลาดโลกนั้นเคลื่อนไหวต่ำสุด 1,620 1,623 เป็นระดับสูงสุดคุณธิภา